คนร้ายขับรถหนีไปทางไหนครับ
ก็มุ่งหน้าออกทางน้ำคอกใหม่ครับผม
น้ำคอกใหม่ทะลุกับถนนสายบ้านค่ายบ้านบึง
ใช่
ขอบคุณครับ คนลักล้อ
ครับผมโดนขโมยล้อ
เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เหตุเกิดเย็นวันอังคารวันที่ เวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับผม
ครับผมแล้วล้ออันนั้นเป็นล้อคือเป็นล้ออะไรสำรอง
เป็นล้อ ใส่ของแท้เลยครับผม
ครับผม
เพราะว่ายางมันรั่วผมก็เลยถอดเก็บไว้แล้วใส่ยางอะไหล่แทน
ครับ ครับ
ครับผมมีเมื่อวานผมไปดูยาง
ครับ
เพื่อจะเปลี่ยนยาง แล้วกลับมา จากที่ทำงานกลับมาเอะใจเอ้า แฟน ยางอะไหล่ผมหาย ผมก็เลยเดินไปถามที่ทางร้านไส้กรอกเพราะว่าเย็นวันอังคารเนี่ย
ครับ
มี วัยรุ่นขี่ฮอนด้าคลิกสีเขียวเบาะสีน้ำตาล
ครับ ครับผม
เข้ามาจอดแล้วก็ยกล้อไปผมก็เลยย้อนกล้อง
ครับ
วงจรปิดตามที่เห็นตามภาพครับผม
ครับ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เอาไปไหมครับ
ก็เอามาคืนครับผม
ครับ
ถามว่ามันก็ราคาไม่เท่าไหร่ผมก็ มันเสียเวลาที่จะต้องหาใหม่มันก็แพงอยู่
ครับผม ครับ
ถ้าหาซื้อใหม่
ครับ
ก็เอามาคืนถ้าไม่มีงานทำก็มาทำกับผมได้ครับผมผมรับเหมาก่อสร้าง
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุทาหรณ์อะไรนะฮะ
ก็ ฝากอุทาหรณ์ทุกคนนะผมว่าการวางของก็เราก็อย่าชะล่าใจเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คิดอะถึงเรามีกล้องวงจรปิดก็จริงครับผมบางทีคนเอาอะเนาะ เขาก็ ไม่ได้คิดอะไรคนจะเอาก็ยังไงก็เอาอะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มีผู้เสียหายอีกรายนะครับ
แล้วเขาก็ส่งภาพให้ดูด้วยครับ
ส่งภาพมาให้ดู รถคันเดียวกัน
ใช่รถคันเดียวกันเลยอันนี้ที่ห้วยโป่ง
ครับ ห้วยโป่ง ครับผม
เนี่ย ขโมยบันได
ครับผม
นะครับผู้เสียหายคนที่เขาส่งมาให้
ครับผม ก่อเหตุ แบบเดียวกันเลย
ครับผมเดินเข้าไปแบบเหมือนคนรู้จักอ่ะ
เหมือนคนรู้จักกันตีเนียนครับ
ครับผมตีเนียนเหมือนในคลิปแล้วผมตีเนียนแล้วก็ เดินหยิบบันได ขึ้นรถ
ครับ
ออกไปครับผม
ครับ
ก็ยืนขายไส้กรอกอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็
ครับ
เขาจะมาเส้นนี้ก่อน
ครับ
มาเส้นนี้แล้วก็ไปเลี้ยวเอาตรงนู้นแต่คือแบบว่ามาเนียนมากเลยอะค่ะเพราะว่าคิดว่ารู้จักกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขารับเหมาก่อสร้าง
ครับ ครับ ครับ
ก็นึกว่าพี่เขาให้คนงานมาเอาล้อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยไม่สงสัย
ใช่ค่ะก็เลยไม่สงสัยแต่เห็นทุกเหตุการณ์เลยว่า
คิด เห็นทุกเหตุการณ์
คือแบบเดินขึ้นไปแบบคือเนียนมาก
เนียนครับ
ใช่ค่ะ
ตีเนียนทำเหมือนว่า
ใช่ค่ะคือเนียนเหมือนรู้จักกันน่ะค่ะคือแบบเหมือนรู้จักกับเจ้าของห้องอะค่ะก็เลยไม่ได้สงสัยอะไร
เป็นของตัวเอง ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ